สบายดี
ไปเก็บ
ป้าแม่ พ่อแม่พาลุย
อิ้ว เว้าบ่ถืก ทรงผมนาตาลีปานเห็ดละโงกเฒ่า ไป
ปะคง
หึ มันหักบ่ คือหัก
อ๋อ
หักหรือหลุด
หลุด
ทางเขา ที่ทางถืกหัวถืกหูนะฮะ
ได้แหละ
ไป
พ่อแม่พาลุย
มากระทันทุกคน เอาเกาะหน้ากล้อง
สบายดี
เว้า เพิ่นเว้า
พ่อเฒ่า ผิด แม่เฒ่า
บ่แม่น
อะหยัง
เพิ่นว่าสบายดีป้าลุง
เออ สบายดีป้าลุง มื้อ
เพิ่นว่าพาลุย เพิ่นเว้าบ่ถืก
มื้อนี้มาเก็บผัก
เออ ปะ ผักขี้ส้มด่างขมคือเก่า เพราะมันติด มันแซ่บติดใจทุกคน มาก็มาน้อย น้องน้อยละสาวใช่ผู้
ผู้หญิงหนึ่ง ชายหนึ่ง
ทรงผมก็คักๆ เลยทุกคน <laughs> นางก็บ่ได้โสดออกไป เสียงเลื่อย เสียงเลื่อยตัดไม้
แต่เก่าเห็ดออกเนาะ
มา มาน้อย มาน้อย ทุกคนมานำ ผู้ไปก่อนละผู้ สบายดีมาน้อย ไปละผู้
<laughs> เขาไล่คบกัน
ไปพ้อก็อยู่อันนั้น บ่อนเก็บผักทุกคน โอ้ย อยากตีเด้ อยากตีมาหน่อยเด้ ฮะ สบายดี โอ้ย กูอยากถูกลูกคะน้าเด้ เบิ่ง
มันว่าเฮ็ดฉันทำไม ตอนนั้นผมจับบายมือได้ สบายดีมือได้
บ่
จับมือได้
บ่ได้เบิ่งหน้าเจ้าของนี่คือดอกไผ่ปุ้ม
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
มา
มังคุด มังคุด
จักนะใช่อันละวันป่าผักขี้เหล็กนะ แม่นผักขี้เหล็ก ทุกคนมาลุม มาลุม ผู้ อ่ะ ผู้ อ่ะ ผู้ มันฮู้เนาะ ผู้
เออ มันดึง
เป็นตาตีเนาะ อีนี่เนาะ เป็นตาตี อีนี่นะ เป็นตาตี เบิ่งกูจะตีเด้ มานี่แน่ มานี่
จับมือได้
มานี่ มากูตีนี่
เจ็บ นี่
เห็นแล้วทุกคน ผักขี้ส้มด่างขม
มันเป็นแบบใด
นี่เด้
เออ เห็นอันเดียวนี่
เป็นอันเดียวนี่แหละ สองต้น นี่ทุกคนมาเก็บผักมันนี่นะ
นี่เด้ นี่นะ โอ้ย
เอามาทงยางนะ ทำมาฉีดกระมาน้ำถึกแค่ทุกคนมันเนี่ยผูก เอาลงไป <laughs> นี่ ในทุกคน หมาปั้ม
โอ๊ย
หมากะอยู่เพิ่นพยศพยศ บักกอกก็จะทับเลย
มานี่ มึงน่ะ
เอาตรงยางนะ มาพาถือมันหมาสิครบ
โอ้ย
<laughs> มันชน
โอ้ยขากล้อง โอ้ย เออ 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 เขาข้ามา อีน่า
มากอกทับหัวปะนั้น
ตบปากมัน
นี่ขี้ดื้อขี้ดื้อ อีนี่ขี้ดื้อนะ ขี้ดื้อขี้ดื้อ
นี่นะปะคงอันน้อยๆเนี่ย กอดมันไว้
อ้าว ยังบ่หลายไปบ้างนะ เขาเอาเหงาวันนี้ ประมาณนะทุกคน
ได้ปะ
โซะมันโซะละโซะบางๆไหม เจ้าก็นั่งลง
อันนี้นะ
นี่ เอานี่ นี่ นี่
บะ
นี่ นั่น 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 แม่นเพิ่นนะ
ปักหลายๆหนึ่งทุกคน ปักอีโซ
นี่ดิ อ้าว เหี่ยเลย ถุงยางขี้ แค่ละมาหน่อยเห็นโซะนาโพดเห็นเอาออกขึ้นบ่ได้ โอ้ มาเลยทุกคน จะปีน โอ้ยครับเว้ย
นั่งลง หานี่
มันน้อยโพด โอ้ย โอ้ย มานะชู กูแม่นแม่มานี่ มันอยากกินนมบ่สู มะกอกกูสิทับหัวน้อยตัวนี้เบิ่ง
นี่ทุกคน มึงตายเลย
เซาะ เห็นอยู่บ่กล้องต่ำพุ่นบ่
มากับพ่อมาโอ้ย เออแม่เองบ่
ป้านมาลุมนางลิงเลยสู
เออ เออ
เบิ่งเทียมจะถือป้านนะเบิ่ง เจ้าบ่ต้องนั่งลูก <laughs> เอ้า โพดโพดโอ้ยกูจะที นี่
นี่
มีดบ้านี่เขาเป่า
ซุป โอ้ยหลุม
โอ้ยเหยียบมุ่นเมื่อละพักนั่น <laughs> เหยียดมัน
เขาพูดคำหยาบ
นี่ดิเอ้า นี่โซบแบบนี้ นี่ เออ อันนี้เราแซ่บเลยนะ
กินดิบได้ปะ
ได้บ่กินเอาลวกจ้ำเจียว
นี่
น่าคักอะไรเนาะ
ทุกคนอ้าวกล้องดิ ก็ไปหลาย
ที่เป็นไห้นี่เลยเราว่าน่ะ
นี่
อ้าวมันมาโจงหลังมันด้ามเจียวกุฏิบัติบนนี้นะ จับลูก
บ่เห็นหนาซ้ำ
เดี๋ยว
น่ะ
ใช่
หลายๆ
นี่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 โซะสิ่งที่
โอ้ย
ต้องมาฆ่าเปรตด้วยอันนั้น มันกำลังอันลืมจะไปหีบมัน
แม่ป้าคง
ใช่อีขี้ดื้อนะ
โอ้ย ดีมาก อันนี้มันบริดื้อนะ โอ้ย มาจากเลียปาก
มันจากโจมปากจูบปาก เอ้า
เออ ชิมไว้
นี่ลิงลิงนี่ตีนอีนี่เหยียบนี่นี่
มันดีใจ
แต่กว่าลืมสบายดีทุกคน น่ะว่าดอกไผ่พุ่ม สบายดีสวัสดีทุกคนมันนี่พามาเก็บผัก จุบน้ำคมคือเก่าติดใจมันแซ่บลวกจ้ำแจ่วแซ่บ
แถวนี้ก็ใหญ่
มีบ่ มีเมา ที่ได้ไข่กว่ามือเฮามาผู้เดียวอยู่ทุกคน เออ พูดบ่
ใช่
เออ เออ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอไป
แล้วเจ้าว่าก็ไป
เออ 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 เพิ่นมาบอกผักทุกคน เฮากายผัก ไปเลาะทางพู้นอีก เอ้า
แน่นะ หันกระลายเด้ เขาว่า เขายังเหลือให้หนึ่ง
แต่เช้าเพิ่นว่าบอกว่าทางพู้นมี เพิ่นว่า
อ่ะ
เนี่ยหมาน่ะมึงว่าเลยเฮ้ย
เมือเลย
ไปละพู้น
<gasps> ขูดปากเว้ย
มันดื้ออีหลีหมาน้อยน่ะ ไปเลยทุกคน
ขี้ดื้อไปเลย
แต่มันมากะม่วนอยู่ มันหยอก
ม่วนหักตีมัน
ตีหยอกเขาได้หืนคันแข้ว มันเป็นตาตี
เก็บผักคักอีหลีพี่น้อง
ม่วนได้ เอามีดซีมเอา นี่ละ
ถ้าบ่เห็นยายสอน
ก็คือไปบ่เราบอกคุณปะ
เดี๋ยวยังบ่เบิด
ยังบ่เบิดบ่
เอาให้เบิดเบิดเลย เอาให้มันเบิดเลยนะ
เอา เอา
แทงก็ได้เลย
ได้บ่ เงียบสมอยมาน้อยหนีแล้วทุกคน โพดโพดมันหยาบมักหยอก ไปถ่ายคลิปแล้วคือสิม่วน สองโตนี่ ป้าไปเก็บบ่ละว่ามันจะว่าลายลิงบ่ละว่า เราว่าเป็นแผ่นอยู่ได้ โอ๊ย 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 กำลังแดดค่ำลงแลง ยังมาแลงทุกคน อ้า นางมานดี เก็บเอา
หลายแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย
เก็บไปหนึ่ง
พ่อแกง พ่อต้ม พ่ออ่อม <laughs>
นี่ คักๆ นาตาลีอันนั้น เอฟซีเราบอกว่า ลวกจ้ำแจ่วปลาแดกน่ะแซ่บ แล้วไปลวกน่ะแซ่บนี่ทุกคน สำหรับผู้มักหั้นว่า
นั่นนี่ก็หลายได้ มานอีหลีพี่น้องเอ้ย คือเขียด
หลายผู้เนาะ เอา เก็บเอา
น่ะ หลายหลาย
คักเนาะบรรยากาศยามแลงเนาะ
แบบบ่แดดเลย
มันบ่แดด นี่จักอัน
มันเหี่ยแน่นๆ นี่นี่นี่
คักเนาะ
คักคักคักนี่พี่น้องเอ้ย
เห็นบ่
เห็นเห็น
เห็นอยู่ติ กล้องกระตุกสูงทางนี้
หลายคัก
เสียมนางกะโลนเสียมหาคือเป็นอะไรทุกคน เห็นแต่ด้วย เห็นแต่ด้ามมันมากบ่เห็น
นั่นเด้นี่นี่
เออ โอ้ยหูน้อยหมากใหญ่หูน้อยเนาะอีนะ
เก็บนะคักพี่น้องเอ้ย
เบิดแล้วบ่ม่วนอีหลีทุกคนม่วนม่วน
ม่วนแฮง
เอารอนี่เลยเสียบนางนะ
ใครกวดใส่มีดนะ โอ้โห
เก็บเก็บ
เป็นแผ่น
ที่ปอนอันนั้นน้องปอนน่ะไปกินดองทุกคน นางมีบัตรเชิญน่ะไปกินดอง
น้องปอนน้องปังปอน
เออเพิ่นไปกินดองนำคุณพ่อเพิ่นเดี๋ยวบ่ได้มาท่านก็มานำกันนี่แหละแม่นบ่ตัวนี้ไม่ใช่บ่แม่นแม่นบ่แม่นปะไปเบิ่งบ่ละว่ามันสิเบิดเวลาก่อนปะ
ไปเดี๋ยวมันมืด
น่ะลิงลิงตัวนี้ลิงอ้าวรอนี่ไปเสียมนั่นหักเนาะเสียบนางกะโลนเฮ็ดได้ไปซับเขาบัดนี้น่ะยังบ่ฮอดไผทุกคนเอานี่ก่อนอ้าวโลนอีกเลยเสียมนั่นมาเก็บอีกพวกมีดแทงอะไรนี่นี่นี่
เอาเลย
เขาต้องไปทางเสไหมมันจึงอยู่ไอ้ยังเฮียนะไอ้ยังเฮียนะ
บ่มี
เสียไปนำเสียร้อนไปนำ
เอากระตามาคุดกระปูมาค่ะ
กระตาผัดลืม กระตามันก็คงดีแล้วบ่ได้ยาก ป้าไปเบิ่งบ่แล้วมาบอกนะ
เราจะมา
ได้หลายกว่ามื้อนั้นล่ะเบ้อ
จะเศร้าบ่ได้ดอก
บ่มื้อนับอันป้ามาเก็บบ่ได้หลายนะมันตัวน้อยเดี๋ยวมันสิเอาได้ บรรยากาศก็ลมทุกคนยามมื้อแลงทุ่งไร่ทุ่งนาลมพัดวงๆเด้อทุกคน มื้อนี้ลมส่ำนี้มื้ออื่นลมแรงกว่านี้เพิ่นอาจจังท่านอุตุนิยมเพิ่นว่าข่าวแรงอันแรงกว่านี้ พายสิโคตรเนี่ยขอโทษขออภัยมัน
เต็มกระปั้น
ไป ถือในป้าสิอันที่เฮ็ดเสียบนี่มันคือร้อนแท้ ไปทางที่หาลักโคตรน่ะบัก ตะลิงตะลิงคักๆลิง เนาะ อ้าวเสียมบ่นี่ล่ะเฮ้ยโคโลอยู่นะ
มันนี่เขาดูเป็นแผ่นอยู่
ใคร
นั่นน่ะ
เก็บ อ้าวด้ามเสียปะทางพุ่นจริงบ่นี่ คักอหลีดิ้งนะ
ว้า
ดิเอาแม่นอีนี่ คักเนาะ
ป้าทุกคน
คักอหลี
เบิ่งทุ่งยาง
เรียมันก็ถึงไปซับนั่นร้อนมันน่ะปะ ที่บ่เราบอกนะ ยังบ่ฮอดอยู่ หลายขนาดทุกคนให้นี่ ให้ที่สอง เอ๊ะมันแก่บ่ให้นี่นะ
น่าจะแก่มั้ง
แก่อีหลี
มันก็เป็นแผ่นคือเราเว้าได้พี่น้อง
เป็นแผ่นเนาะ
เขียวอุ้มคุ้มอยู่ มันก็งามได้ ผักอีสมดังขม เห็นบ่
แม่น ตะเว็นก็ตกดินแล้วบ่เฮ้ย กำลัง
ทาก้อนทาก้อน
ดึงไว้แน่ดึงไว้แน่ ดึงตะเว็นไว้แน่ หนาวเด้ทุกคน
ตอนมันกำลังค่ำมันก็หนาวเด้อพี่น้อง มันค่ำเนาะ มันคือ
คักอีหลีทุกคน
มีหมู
มันจะแก่จักน้อยตัวนี้บ่คือบ่เฮาเก็บเนาะลิงเนาะ
อืม
เฮาเก็บมันจะกันนั่นงามกว่านี้เนาะ
อืม
เฮาเก็บงามกว่าเก่า
มันกินนี่
ได้กินกับป่นก็ได้
มันเป็นรสชาติอะไร
เพื่อนๆขมๆ
มันซีเบิร์ มันสุกนะ มันแก่บ่มันสุก
อืม
ส้ม
โอ้ยงัวกินเบิดทางนี้นะ
อืม
เนาะคือเฮาเก็บเนาะ เฮาเก็บลายได้
ตอนนั้นนะเฮาก็ได้อยู่นะ
มาลงทะเบียนน่ะเนาะ เป็นเฮาบ่มาเอาให้ใหม่ก็ดีคือกัน
เด้อซองว่า
มาเด้อทุกคนมาเก็บผักขี้ส้มดางขม นับก่อนนับก่อน
นั่งเก็บนอนเก็บก็ได้
มันแห้งเด้ มันสะอาด แล้วเอาไปกินกันยังมี ตัวนี้มันจากต้นน้อยเนาะ บ่คักคือตัวเฮาเก็บอยู่พุ่นน่ะนี่
ถ้าเขามามากก็ดีเลย เนาะ
เราลงมาบอกแล้วมา เก็บเล่าเนาะ โตได้หลายกันสิกินทุกคนมื้อนี้นะ
กินกับบ่เบิดเนี่ย
อืม แม่นะ อันนั้นกะแม่นบ่ได้ติดแล้วนะบ่
อืม ยับกล้องมาบ่
นี่บ่นี่ เออ
เห็นหรือยัง
เห็นแล้ว
ได้บ่
เออได้แล้ว ยังมันเคยอยู่ไปเลยลิง
ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ แต่ไม่น่าได้กิน
ได้อยู่ เป็นพ่อแล้วบ่ลิง พ่อแล้วบ่จักเนาะ เพราะมันหลายนาทีแล้ว มึงมาเบิ่งหว่างนี่ก่อน
เก็บเลย
นี่คือทอดไฮ่เก่าเฮานะ มันหลายกว่าอีกเนาะ งามกว่านี้อีก อันนี้นะ ให้เฮาอันนั้น ให้เฮาเก็บนะ บ่ได้มีงัวกินได้ มันงามกว่าดอก อันนี้งัวกิน ทุกคน ฮอดมื้อนี้พอ มาฮอดนี่ก็ขอลาก่อนทุกคน ไปก่อนเด้อ เพราะว่าค่ำแล้วเนาะ ตะเว็นก็ตกดินยามมื้อแลงแล้ว บรรยากาศงามๆ ก็ให้เบิ่งบรรยากาศ คนจะสิมาลาเบิ่ง นักป่าย บรรยากาศยามมื้อแลงทุกคน ทางป่า
ลมพัด
ลมวอยๆ ไปปะก่อน มื้ออื่นพ้อกันใหม่ทุกคน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งที่ชม หลานกับป้ามาเก็บผักสองคน พากันมาเก็บผักเก็บหญ้า กินแบบบ้านๆ ทุกคน มีส่ำพอเพียง กินแบบพอเพียง ก็ได้พอป่นพอแจ่ว ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามที่เบิ่งที่ชม ก็กดติดตามเราไว้เด้อทุกคน ถ้าว่าอกถึกใจเฮาก็ได้ สบายดี สวัสดีค่ะ
สบายดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
โอ๊ย ปวดขา
กดแน่